มีหน่อยนะ
ทำไมพ่อไม่บอกว่ากูไม่ไม่เหมือนมันเหมือนกูวางสิ
ทำไมนะ
กูไม่ได้เหมือนมันมันน่ะมาเหมือนกูวาง
พ่อ
สิ
บอกก่อนสมัยในอีกเคยปะทะกันบริษัท
เคยอยู่
ปะทะตอนในแบบใดแบบ
ตอนไม่ยี่สู้เลยเป็นตัวไล่ก็ไม่เย็นเด๋
พอดีกัน
เอาพระเอกตนคือมีจิ้งลิงอยู่
ไอ้พ่อสู้ฟังเรื่องของสู้ลูกสู้เต้า
นั่งฟังบักแซมบอกอยู่
เป็นบอลตะกี้
ตอนนั้นมันยังไม่เก่ง
นั่งฟังแซมบอก
เป็นสาวอยู่ไหน
เป็นสาว
เป็นตุเป็นตา
ยังยังอายอยู่
ยังอายอยู่ แต่ตอนนี้เราก็
ก็เล่นขาดขาดเขินเขิน
เออเล่นขาดกันเขิน
ตอนนี้เดี๋ยวพ่อตอนนี้เดี๋ยว
ตอนนี้เด้ตอนนี้เด้
ตอนนี้มันขาดเลยขาดจากปาก
ถึงจะต้องเชียร์มาเอาว่าเชียร์
อันนี้อันนี้น้องเขยนะ
เคยไปแล้วพ่อน้องเคยพ่อบอก
น้องเขยลิง
เรียนเรียนเนี่ย
บนบนละบนพึ่งความพึ่งความบน
คนยังอ่ะ
ยังมือเศร้าเหรอ
มีอะไร
เอาเล่าเล่าคุณรู้
ไอ้เสียเมาแล้วโลกเลยดิ
แกพูดว่าไอ้เศรษฐกิจตกต่ำ
เอาแม่พี่แม่อย่ามาคุมเซิงด้วยนี่
เศรษฐกิจเศรษฐกิจแย่เลยมันติดลบเยอะ
เออติดลบเยอะ
โอ้แหลมก็ติดเยอะเหมือนกัน
ยังหลังหมอผู้เดียวไม่ได้เลย
แหลมก็ยิ่งแย่เขาทุกวันทุกวันเลยจะกินอะไรก็ต้องไปตกเบ็ดปลากามากิน
ปากกา
ปากกามันเป็นยังไงมันเหมือนปลาทูน่าไหม
ดี
ปลากา
ดีตัวยังมีแห้งไปตกปลา
มีลักษณะยังไงปลากา
ปลากาเนี่ยมันไอ้คล้ายๆกับปลาเข็งแต่มันตัวใหญ่กว่าปลาเข็งรู้จักปลาเข็งไหม
ไม่รู้จักปลาเข็งเป็นยังไง
ภาษาเขาอื่นปลาหมอไง
นี่ภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษใช่ภาษาอังกฤษไงเว้ยภาษาอังกฤษมันนี่ไหม
หมอแปลว่าด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์ฟิตด็อกเตอร์ฟิต
ด็อกเตอร์ฟีดบอกว่า
ด็อกเตอร์กับพี่โยปลูกไว้หัน
กูมักตุ่มหูเว้ย
อ่ะ
จะแม่นมักตุ่มหูพ่อ
ไม่รู้ไม่กล่าว
เออ
มาเอาที่สองพัน
โอ้ย
ฮะนะ
มักว่าได้ต้องถามขายเลย
หอนเงินอีกแล้วด้วยนะหาเงินแต่ได้เลย
เออรอดเงินเดรอดเงินเออพรุ่งนี้เริ่ม
ไอ้แซมจะมีอย่างที่บอกผืนพอป่ะ
ไอเป็น เอฟ ซี แล้วตัวตะกี้เพิ่นมาขายยาอยวน บ้านไปสิบอกสิฟังเด้อมักคนผู้เฒ่ามักเบิกบ้านแถวบ้านเฮาดีๆอีพอแล้วไปแถวบ้านให้ผู้เฒ่ามักเบิกบ้านมันเมืองนี่
เขาอยากกินตือ
โอ้บอกรู้ว่าเป็นยังไง
ใครอยากขี่กระตือ
แผ่นซีดีนี่โอ้ยมีมีสุเฮียนตะกี้เสียงอีสานเนาะ
คุณแล้วป่องพักป่องพักป่องเลย
พอแล้ว มักอันนั้นไหมพอกูบ่ได้คือลิงกูบ่ได้คือลิงจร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 ิง
มาแล้วกินตลามาแล้ว มามาพี่น้องมาบ้านใกล้ชิดติดกันมามามา
เออมาขอบ
กินตลากัน
คือจังเขาอ้อมวงเบิ่งอีหยังนี่แล้วสู่เบิ่งนี่แม่เบิ่ง
ออกจากรถมาเนี่ย
จริงๆก็จริงๆไม่บอกไปแล้วกันก่อนเอาเอาจริงๆเขาไม่เป็นกี่พ่อ
บอกบอกบอกมาเนี่ย
ไปดูแค่บอกก่อน ไม่เห็นอยู่ ไอ้เย้าไอ้เย้าดิ กล่องกล่อง
เจ้าจะเลยเจ้าจะเลยปอมปอม
บอกไปแล้วก็น้ำลายเหนียวเลยอยากกินน้ำ
เนี่ย
เอา
เอาพ่อมันบ่ทันได้ครบแปดนาทีอยู่เอาอีก
นั่งนี่แหละนั่งนี่แหละ
เออจะฝากเปิดเพลงใส่คลิป
ได้ตัวมือ ได้แต่มือ มือตัวว่าแล้ว
คือจังเขาคือจังเขาอ้อมผ่าเบิ่งอีหยังสักอย่างเนี่ยเนาะ เบิ่งได้เปียงนางอ้อมกันอยู่
อะไรกันนี่ไปชิดเสมอเลยนี่ก็ได้
เอาไม่ยี่ขายหัวเลี้ยงแล้วประมาณขาย
อ๋อแล้วก็สิขายอยู่ข้างนอกเป็นตัวพี
หัวอะไรอยู่
หัวทอกโชว์บอกแซมหั่น
เรียนเรียนนั้นบอกตัวใหญ่โคตร อย่าง ยิ่งเดือนดำ
ก็คือเดือนดำ
ชอบ บอกเมีย ยิ่งเดือนดำ นั่นแหละตัวน้อยนะ ตัวดำดำ อยู่หันแล้วอยู่นอน
ยังไล่สดติบัดนี้
ก็มีจิ้มเพื่อกันซิดหัน
ไอ้นั่นแล้ว ว่าจุดกลับข้าง
อืม คนเบิ่งบ่
มีตัวน้องพี่ปอตัวเลย
ได้ซูน ไปบ่
ตัวใหญ่ขึ้นมาเนี่ยมันบอกกินเลยเด้
เขาไม่กินวะ
เอามาแล้วบ่ได้บ่
ว่าอะไรเนี่ยตัว
มันจะไปซื้อแป้งอยู่แป้งหมด ไปประตูน้ำเนาะไปซื้อแป้งบูเต้เนาะเออ มันยังถือมันตกมันยังถือซื้อเป็นโหลเขาซื้อแบ่งครึ่งกันก็ได้ ซื้อไม่ไม่เอาโหลนึงเราแบ่งครึ่งก็ได้คนละหกคนละหกตลับก็ได้
ตลับตลับนึงมันจะยังไงที่นี่ ตลับนึงก็ได้เดียว
ตลับเดียวก็ได้อันเดียวตลบไทยเขาถึงว่าโหลหนึ่งมันได้สิบสองอันเขาก็แบ่งก่อนเอาคนละหก ฮะ โหลประมาณ สี่ร้อยห้าสิบบ่
ถ้าดีกว่าไปซื้ออะไร
โอ้ยก็ถูกกว่าแล้วเนาะอยู่ร้านเขาจะขายละเจ็ดสิบเขาขายเอากำไรครึ่งหนึ่ง
ซื้อนั่นด้วยที่ผักแก้ว
เออแมน <coughs> ดู เดี๋ยวเขาไปเนาะมารู้เนาะ
ก็มีจิ้มใส่มีจิ้มมีจิ้มใส่กระป๋องเหมือนกันลูกไทยนั่งซีคิวไป คิวเกียว ไม่ได้ไปพูด
นี่
พี่แอนอยาก
นี่แอนอยากทำเนี่ยสีสีดำน่ะ
พี่แอนอยากทำ
ขาวดำ เล็บสุขภาพดี เออมันเล็บสุขภาพดี
บ่แม่นครับที่ว่าเครื่องหน่อย
เออ ก็สุขภาพดีนั่นแหละ สีสุขภาพดี
สุขภาพเดียวแล้วก็เคลือบครั้งเดียวไหมครับถ้าว่าใสมันก็สิ
เออ กันนั่นแหละสีสุขภาพดี
โอเคครับจองคิวกับพี่แอนเลย
อืม สีธรรมชาติ สีสุขภาพดี
จองคิวกับพี่แอน
โอ้ยหน่อยนึง
แม่แอนบอกว่าให้ขนมาหนีว่ะ
นี่เล็บยาว
แม่แอนว่าบ่ต้องขนมาดอกกูอยู่หันกูก็บ่ไหวอยู่ว่าสิ
ไปเยี่ยมนี้ไหมลงเลยเหรอตั้ง
เมื่อย
เมียหัว
พอดดังแตกมันขึ้น
มันก็อยู่ได้โดนจนเล็บเล็บมันปรุงไม่ปรุงไม่หลายๆหมดแล้วแต่เห็ดไม่
อันนี้เนี่ย
ไม่จะไปทำอยู่ต้นตาลไปไหม เราเลิกซ้อมเราไปต้นตาลไหมเขาบอกเลิกเลิกกัน
เอ๊ะเจิมเจิมให้เขาเจิมหนาเล็บนะมันมัน
เสริมงานเล็บ
เนี่ยมันต้องมันต้องเดี๋ยวเลี้ยงเล็บเข้าไปมันแข็งแรง
มาสูงเจ้าไปสำลีล่ะ
อ่าอีแหมวไปขโมยน้ำเพลินมาเหรอ
ครับเต็งมีคนอยากกินน้ำ
เนี่ยไอ้พอแล้วเนี่ยไอ้คนนึงนี่
เอาน้ำไปพอแหลมเนี่ยแล้วหัวหลายว่าหัน
ตอนนี้พระทรงพี่
โอ้ย
กินดอกว่าจะล่างนา
เปิดอยู่ได้เนาะ
หน้าแม่มันนี่
โอ้เดี๋ยวอยู่ตามสูตรเลยปะ
เออ เป๊ะด้วยนะ
เรามีคนชงเลยเราได้
เออ
ไม่รู้ว่าของ
เปิดเลยว่ามันนี่มันนี่เปิดให้
ยาวแขวเปิดเด้อพ่อ แขวที่หักเรียกแขวของบ่ดีอยู่
ยังช่วงมาแล้วมาเปิดวงให้บ้านบ่เที่ยว
ที่ไปได้ที่ขึ้นห้านขึ้นหอ
ขึ้นไซเด้อนี่บ่ทันได้มีผู้ใดมาครบครบไปนี่ครู่ไก่ซ้อมให้แม่
ซ่อมสากเรียกเนี่ย
เออซ้อมทอ
ซ่อมสากเรียกเนี่ยไป
เป็นสโมกแล้วนี่จะพาพาได้เฮ็ดหยังอยู่นี่โอเคครับเตง